ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เรื่องโบท็อกนะครับ โบท็อกนี่ก็คือ เอ่อการที่เรานำเอาเชื้อแบคทีเรียที่ โดยเอา toxin ของมันนะครับ ที่เรียกว่า botulinum toxin A เนี่ยมาใช้เพื่อประโยชน์ในการรักษาทางการแพทย์ โดยเฉพาะในวงการความงามนะฮะจุดประสงค์ของการรักษาเนี่ยเพื่อที่จะลบริ้วรอยเหี่ยวย่นนะครับ กลไกของการออกฤทธิ์ของ botulinum toxin A เนี่ยเมื่อฉีดเข้าไปปั๊บบริเวณที่เป็นริ้วรอยเหี่ยวย่นเนี่ยมันก็จะเกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งผลเนี่ยก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่ สาม วันแรกแล้วแล้วจะเห็นชัดเมื่อ เจ็ด วัน แล้วก็ผลจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อฉีดไปแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ หลังฉีดเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าฉีดบริเวณหน้าผากเนี่ยอาจจะต้องแนะนำคนไข้ว่าห้ามนอนเอ่อราบอย่างน้อย เอ่อ สองถึงสาม ชั่วโมงนะหลังการฉีด เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยโบท็อกที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยก็อาจจะซึมลงไปถูกกล้ามเนื้อในส่วนที่เขาเรียกว่า levator palpebrae superioris ซึ่งพวกนี้ก็จะอาจจะทำให้เกิดอาการหนังตาตก แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเรานอนบางครั้งเราอาจจะเผลอตัวอาจจะไป นอนแล้วไปขยี้หรือไป ทำให้โบท็อกที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันมีการไหลซึมลงไปสู่บริเวณที่เป็นกล้ามเนื้อมัดดังกล่าว ก็จะทำให้เกิดอาการหนังตาตกได้นะครับ การฉีดโบท็อกเนี่ยปัจจุบันนี้เราฉีดกันมาเกือบประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วเราพบว่าผลค่อนข้างจะดีแล้วก็เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็ส่วนใหญ่เคสที่ฉีดเนี่ยก็เกิดผลข้างเคียงน้อยมาก ถ้าอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ